Gossip Star Cinema Showtime สัปดาห์นี้พบกับ
มันจะไปยากอะไรวะ เอ็งก็หยิบกล่องเครื่องมือมาแล้วก็เปิดคุณดูเลยเขาหน่อยเอาเงินเส้นไว้ในกล่องเครื่องมือผู้หญิงก็ไม่กล้าเปิดไว้เขากลัวมือเขาเลอะ
อย่าเก็บไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว
ถูก
การลงทุนมันเป็นการเสี่ยงดังนั้นเงินที่เหลือนี่ต้องแยกซ่อนอันนี้ก็ซ่อนในยางอะไหล่
ผู้หญิงที่ไหนจะมาซ่อมรถเนาะ
ใช่
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับคุณ
ใช่ไหม
โอ้พี่คอม
และเอ็งไม่ต้องหวั่นใจเลยเรื่องรถเนี่ยนะเอ็งไปบอกกับเมียเอ็งว่าเฮียงเหงียนเนี่ยเจ้าของคาเฟ่ให้ยืมมาใช้ก่อน ดูมืออะไรไปเนี่ย
มืออะไร
มืออาชีพ
จบเรื่องแล้ว
อ้าวจบ
เดี๋ยวส้ม
อะไรสมหวัง
สมหวังว่าเดี๋ยวส้มไปอยู่ในรถเย็นๆดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวสมหวังจัดการเองนะ
นี่สมหวังก็ว่านะช่วยๆกันเปลี่ยนนี่แหละ
เฮ้ยไอ้ส้มเองก็เชื่อผัวเนี่ยผัวเป็นช้างเท้าหน้านะเว้ย
อะไรพ่อเท้าหน้าเท้าหลังอะไรเชยแล้วชมพู่
อะไรล่ะ
ชมพู่กล่องมา
นี่ โอ้โห
โอ้ยเงินทั้งนั้นเลยเนี่ย
สมหวัง
จ๋า
เงินอะไรเนี่ย
ก็นั่นสินี่อะไรเนี่ยฮะนี่อะไรเนี่ย
นี่อะไร
เลยนี่อะไรเนี่ย
จะอะไรล่ะจะอะไรล่ะเขาจับได้คาหนังคาเขางี้ก็สารภาพไปดิคอม
วายเงิน คือ
ไอ้เหยิน เงินอะไร ฮะ
คือเงินพี่เปียร์แชร์มาจ้าพี่จะไปซื้อปลาสลิดมาเลี้ยง
มึงนี่ตอแหลลงตับเลยเนี่ย
สมหวัง
จ๋า
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงจริง
จริงจริงจริง
ไม่เคยโกหกเลย
เชื่อพ่อดิ
จริง
เดี๋ยวเปลี่ยนยางเสร็จเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ไม่จบแน่ไม่จบ มาช่วย อ้าว
เว้ย
เงินอะไรอีกเนี่ย
เงินไอ้คอมมึงก็เอามาซ่อนในรถไอ้หวังหลายปึกเหลือเกินนะ
ว้ายมาอีกแล้วอ่ะ
คราวนี้เงินอะไร
เงินอีอ๋อย อีอ๋อยอะที่มันซื้อปลาสลิดฉันไปเลี้ยงอะแหละ
ว่าปลาสลิดไม่ต้องขายแล้วมั้งฮะ เปลี่ยนมาขายปลาตีดีกว่า
แม่งตีกูเป็นลูกเลย
ตองอในยางอะไร ตองอตองอตองอในยางอะไร ตองอตองอตองอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ลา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 
ซองอแปลว่าอะไรวะ
ซ่อนเงินก็ยังไง
ภาพยนตร์เรื่อง อีส้มสมหวัง ชะชะช่า แล้วพบกันทุกวันศุกร์ 20:30 น.